ข้าวผัดโบราณ อ่ะจับจับนี่ไว้ย่าตักให้โหโหฟังผลมาฮะ ดังขนาด เอาจับหม้อให้ย่า
มันร้อน
อย่าเพิ่งใส่ <laughs> มันจะกินลูกเดียว
มันร้อน มันร้อน
มานี่สิ เอาผ้ากับลูก
เอา เอาถ้วย นี่นี่จับ
นี่เหรอ
เออ
จับถ้วย เออมันร้อนไหม
จับหม้อ
ร้อนก็เอาอ่ะ ผ้าจับก็เอาผ้าจับปากมันไว้กับลูก มันร้อน
ตอนตอนใส่อะมันร้อน
มันแน่จะตักใส่ถ้วยลูกเดียวอะหิวไม่หิว ข้าวผัดโบราณ โอ้ฝน
ออก
ไหนว่าปติดหม้อพอแล้วเอาน้ำมาลูก น้ำมาใส่ เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้
มันรอมันโค่น
ขี้โม้อ่ะ
ขี้โม
ไม่ อันนั้นนะไอ้ตัวนั้นกระปองข้างล่าง ข้างล่างมา ข้างล่างนั้นน้ำล้าง
โอ้มาแต่ฮะ
ขี้โม้
ไปเลยลูก
เอาละเอาละข้าวผัดโบราณก็ต้องคนโบราณทำ
ได้ชุดใหม่ไปอีกชุดหนึ่งนะ ตรงนู้นซักแล้ว
ที่ไหนน้อง
ตรงตรงเรียงมันอ่ะ
อ๋อ
เอาสองชุดนี่แขนยาวเนี่ยว่าอันนี้แขนยาว
อ๋อจ้ะ
ซักให้เรียบร้อย
ผ้าสำลีเนาะนิ่มดี
แล้วก็ใส่ก่อนโต๊ะเย็น
โอเคค่ะ